สบายดีทุกคนเนาะมีแพร่กับมายางตลาดทุกคนโมเมนว่ามายางตลาดโดยตรงดอกคือออกมากินข้าวเนาะพักเที่ยง พักเที่ยงมากินข้าวแต่ว่านี้มันก็บ่แม่นเที่ยงดอกทุกคนมันบ่ายประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วเนาะก็เลยพากันออกมาหาซื้อกับข้าวกินแล้วก็เด้อสิพากันมายางตลาด ล่มหุบเนาะตลาดรถไฟล่มหุบเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพายางเบิ่งกันเลยว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคนเดี๋ยวพากันไปเบิ่งเลยเนาะ ในก่อนที่จะไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้แพรนำไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิได้เป็นกำลังแรงใจเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ กดติดตามแพรเนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ที่กำลังจะเข้ามาเนาะทุกคนก็ไป ไปเดินเที่ยวตลาดกันเลยไปหาซื้อของกินเนาะทุกคน ไป เนาะ บอนที่สะแพนั่งกิน ไอติมก็สิมีงาน งานตรุษจีนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็เป็นทาน้ำทาน้ำยังแหละสะแพกับจำบ่ได้คือกันที่พี่นกเพิ่นบอกเนาะ เนี่ยมันจะเป็นร้านอาหารทุกคนเนี่ย ร้านอาหารแบบโต๊ะจีนเนาะคือ เนี่ยทุกคนก็มีแบบลดลายขนาดเนาะ แล้วถัดไปนั้นก็จะมีงาน อ่ะ แสดง จัดงานโต๊ะจีนอีหยังสักอย่างนี่แหละนะ นี่นะสิเปิดย่ำมื้อแรงเนาะทุกคนเนาะ น่าสิเตรียมเปิดตอนแรงนี่ เนี่ยทุกคน ก็สิมีเนาะ ตรงนั้นก็สิเป็นวัด บ้านริมน้ำแต่บ่ฮู้ว่าแถวใดทุกคนเอ้ยรถหลายขนาดคนนะ ไปย่างเมื่อเมื่อเอาแล้วบัดนี้กลับเลย นี่นะคะ ขออนุญาตไปถ่าย ตรงน้ำนิดนึงนะคะ ทุกคนเนี่ย มันจะเป็นที่ขายของอะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับโต๊ะจีนเนี่ย น่าจะเป็นตลาดตอนเย็นนะคะ เนี่ย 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 แกกับหัวหนามยังเนาะทุกคนนี่ เนี่ย โอ้ สาธุ มีพระองค์ใหญ่นำพูน โอ้ เนี่ย โอ้ ลมเย็นขนาดเธอ ใหญ่เรือใหญ่นำโอ้ ทุกคนเลย ลมเย็นขนาดนะ นี่นะคะ เนี่ย ขอโทษนะคะอันนี้คือเตรียมงานตอนเย็นเหรอคะ
จ้า
จะมีเป็นตลาดหรือว่าเป็นงานอะไรอะคะ
ตลาดด้วย
อ๋อ เป็นตลาดตลาดน้ำอะไรนะคะ คุณคุณพี่คะ
มีกับข้าวมีของกิน
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ มีกับข้าวมีของกิน
มีโชว์ว่าว
มีโชว์ว่าวเหรอคะ เป็นตลาดตอนเย็น
ไม่ใช่เขามีงานประ
มันมันมี
อ๋อ
จำปี
งานนะเป็นงานงานงานของศาลเขา
เป็น อ๋อ งานของศาลเขา
วันนี้วันสุดท้าย
นะวันนี้วันสุดท้ายแล้วฮะ
อ๋อเป็นนี้วันนี้วันสุดท้าย ขอโทษนะคะ หนูเพิ่งมาครั้งแรก อันนี้คือตลาดอะไรอะคะ
ไม่
อันนี้มันไม่ใช่ตลาด
แต่เขาเรียกค่าตลาดก็ตลาดมหาชัยอยู่ข้างในนู้น
อ๋ออ๋อค่ะค่ะเขาเขาเรียกว่าท่าเรืออะไรอะคะ
นี่
ท่าเรือ
ท่าเรือรับลมฮะ
อ๋อ ท่าเรือรับลมอันนี้คือแม่น้ำอะไรคะคุณพ่อ
อ่ารับลมด้วย
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนเหรอคะ
แม่น้ำท่า
อ๋อ
นู่นท่าฉลอมค่ะ
ก็เลยมีงานที่แบบว่าไหว้ศาลตรงนี้ใช่ไหมคะท่าจีนนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะชิงเจียยู่ยี่ช่วงนี้งดใช้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคนนะคะแพกะ ได้มาโอ้ตลาดท่าจีน นี่เนาะทุกคนตลาดท่าจีนบ่ท่าน้ำ ท่าจีนเออ แกก็บ่เคยมาเนาะทุกคนนี่ ตลาดเจ้าพ่อหลักเมือง สมุทรสาครอ๋อ ตลาดเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร นี่นะคะ สาธุสาธุสาธุ อ้าว นี่ทุกคนเดี๋ยว นี่อู้สวัสดีมาเที่ยวทะเลเลยไหม โอ้ลมรู้สึกแบบ รู้สึกเย็นปันได้มาเที่ยวทะเลเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผม โอ้ สบายดีทุกคนเนาะ โอ้ยเดี๋ยวผ่อนคลายจักหน่อย เปิดแมสก่อนจักหน่อยพอให้ชื่นใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เห็นไหม ในช่วงเช้าเนาะทุกคนมันเป็นช่วงที่แบบว่าแย่ ขนาดนั้นเนาะตกมาช่วงบ่าย ก็รู้สึกแบบเออสบายใจเนาะนี่แหละคือความบ่เที่ยงของชีวิตเนาะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขปะปนกันไปเนาะทุกคนเนาะเมื่อเช้าก็ รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะกับชีวิตเนาะก็ไม่รู้เรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะเข้ามาเนาะปะปนกันไปพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องแบบการเดินทางเนาะในชีวิตทุกคนแล้วก็พอ ตอนแล้วก็ สายๆก็โอเคพอเรื่องดีไปเฮ็ดบุญไหว้พระอิหยังเรียบร้อยเนาะพอตกมาตอนบ่ายทุกคนเนาะก็คือจังซี่แหละก็แบบพักมากินข้าวตอนเที่ยงเนาะ พอพักมากินข้าวแล้วก็พากันย่างตลาดแล้วก็เริ่มแบบรู้สึกแบบเออแพรก็เลยย่างมาในรถไอติมเนาะรถที่แบบขายไอติมอยากกินไอติมและแพรก็เลยมาแบบพอดีมาหอดจุดนี้แพรก็บ่ฮู้ว่ามันมีน้ำเนาะทุกคนเนาะมันมีคลองน้ำเนาะมันมีแม่น้ำที่ใหญ่ขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะก็พอแพรย่างมาแล้วก็รู้สึกแบบว่าเออรู้สึกดีรู้สึกสบายใจเนาะทุกคนนี่ล่ะชีวิตของคนเฮาเนาะมันก็บ่มีหยังแน่นอนแล้วมันก็บ่มีหยังแบบว่า ทุกข์ก็บ่มันบ่ได้ทุกข์ตลอดทุกคนเนาะสุขก็บ่ได้สุขตลอดเนาะมันก็มีทั้งความ สุขแล้วก็ความทุกข์ปะปนกันไปเนาะทุกคนเนาะแพรก็ บ่ฮู้อะคือแพรก็ จะหาว่าแพรหรือว่าอะไรมันก็บ่มันก็บ่แม่นเนาะทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่แบบบ่เที่ยงบ่จีรังเนาะ ทุกอย่างทุกอย่างนะคะมันก็ ไม่เที่ยงไม่จีรังจริงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละนะคะถ้าคนไหนที่พบเจอปัญหาอะไรก็ขอให้สู้ๆอดทนกันต่อไปนะคะถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้ถอยออกมาจากจุดจุดที่เราอยู่นะคะทุกคน แพรก็บ่ได้แบบ บ่ได้บังคับหรือว่าบ่ได้กดดันทุกๆคนนะคะ ในการทำงานนะคะ ถ้าว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่มีความสุขจริง ๆ มันไม่ work มันไม่โอเค คือพยายามแล้วถึงจุดที่สุดๆแล้วมันไม่ไหวก็คือให้ถอยออกมานะคะ ทุกคนนะคะ แพรเชื่อว่าการที่เราเริ่มต้นใหม่อ่ะมันต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอไปนะคะ ทุกคนขอแค่เรากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ ๆนะคะ ที่เราอยากจะไปเพาะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในตรุษจีนปีนี้หรือว่าในตรุษจีนปีต่อไป หรือว่าในวันต่อต่อไปในวันในทุกๆวันของชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคะ คิดไว้เสมอว่าถ้าเจอสิ่งไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ทุกคน เฮ้ยสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่มันเป็นแดดที่บ่ายโมงนะคะ แดดแรงมากเลย แต่แพรก็ยังรู้สึกว่าโอเค เย็นใจ ได้เห็นสายน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำไหล รู้สึกแบบว่าเย็นเย็นใจพ่อแม่พี่น้องเนาะรู้สึกมีความสุขนะคะ เดี๋ยวแพรจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ทุกคนเนาะ สายน้ำไหล อยากนั่งเรือชิวๆเพราะว่าบ้านสะแพมันสิอยู่ไกลกับน้ำเนาะทุกคนเนาะ สะแพเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาที่สะแพบ่สำบายใจอ่ะสะแพสิมักแนมขึ้นไปท้องฟ้าทุกคน เนี่ยสิแนมขึ้นไปเหนือท้องฟ้าและสะแพสิแนมเบิ่งท้องฟ้าเนาะมองเบิ่งแนมเบิ่งท้องฟ้าแล้วสะแพสิรู้สึกแบบว่าเออโลกใบนี้มันมีอะไรมันมีอิหยังตั้งหลายอย่างที่ให้เฮาต้องแบบว่า พบพ้อและเฮาต้องเจอเนาะแพรบ่เคยที่จะแบบว่า ถ้าจุดตรงนั้นที่แบบแพรไม่รู้สึกโอเค คือแพรสิบ่รู้สึกแบบอยากอยู่หรือว่าอยากจะอยู่จุดๆนั้นเนาะ แพรจะเบิ่งเสมอว่าเออ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ แพรจะเป็นคนแบบว่ากล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าแบบเออถ้าแบบใจถ้าแพรแบบใจไม่โอเค และแพรจะไม่จมปัก นะคะ ทุกคนในสิ่งที่แพรไม่ มันทำให้แพรไม่สบายใจ แพรจะไม่จมปักนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้เราอดทนนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเราจะทำอะไรเราก็ต้องนึกคำนึงถึงเหตุและผลนะคะ ทุกคนนะคะ เราต้องคำนึงถึงเหตุและผลว่ามันโอเคไหมมันคุ้มไหมมัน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 โอเคนะ กับสิ่งที่เราต้องโน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนแพรก็ไม่ได้แบบว่าจะให้คนอื่นไปโน่นไปนี่หรือว่าเลือกสิ่งโน้นสิ่งนี้ไปโดยที่แบบไร้เหตุผลนะคะ ทุกคนแล้วก็ไร้แบบว่า ความอดทนนะคะ มันก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่นก นกนกน้ำพ่อแม่พี่น้องตกลงน้ำบ่น่ะอย่าบอกนะว่าเพิ่นลอยน้ำแล้วเพิ่นตกลงน้ำโอ้ยว่าเฮ็ดเป็นตาอีต้นแท้ให้คืนได้เลยเฮ้ย โอ้ยมาเยอะควันเจ้าก็นึกว่าจะตกลงน้ำตาย ก็แห้งหยานเจ้าโอ้ยลมเย็นขนาดทุกคนเอ้ยพุ่นนะ โอ้อยากจะลงลงอยากจะลงไปเล่นน้ำนี่เองโอ้ย ก็คิดว่าเจ้าสิจมลงน้ำตกใจเบิดเถอะเอ้ย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะแพรรู้สึกดีขนาดพุ่นนะ โอ้ยรู้สึกดีจริงๆรู้สึกดีขนาดเลย เฮ้ยต้องขอบคุณวันนี้นะที่นี่ นี่เนาะทุกคนเนาะนี่นะครับ อ่ะโอเคเนาะให้เบิ่งสามีก่อนเดี๋ยวสะเพสิไปก่อนตาเอกกับนุชดาวหรือว่าพี่ดีพี่พี่นกคนคงจะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จกันแล้วมั้งคะโอเคนะคะแพรก็จะไปแล้วไปหาพี่เขาแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะหาไม่เจอ อ่า ทุกคนเนาะสบายดีคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องสะแพกะ สะแพกะ พร่ำเพ้อไปจังซั่นแหล้วเนาะทุกคนนะคะ ก็คิดว่าก็คงจะมีประโยชน์ก็ให้ความคิดของกับตัวแพรเองนะคะ ทุกคนนะคะ แพรก็พูดออกจากความรู้สึกที่แพรได้เจอวันนี้นะคะ คือแบบช่วงแรกมันก็ไม่โอเคพอช่วงสายๆก็ยิ่งไม่โอเค แต่พอสายอีกสายออกไปมันก็รู้สึกว่าโอเค มันสบายใจแล้วพอยิ่งตกตอนบ่ายก็รู้สึกว่าโอเค ยิ่งดี มันก็มีพลังในการบวกของเรา ที่จะให้เราสู้กับการ ใช้ชีวิตประจำวันต่อไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ ขอให้ทุกคน เจอแต่ความสุขนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่โอเค ก็ขอให้มันโอเคไวๆนะคะ ทุกคนไปแล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามนะคะ ทุกคนสบายดี บ๊ายบาย